ปีใหม่ไทยผ่านไปแล้วก็มาถึงคราวปีใหม่ของชาวจีนกันบ้าง เราก็ไม่ตกเทรนค่ะ รีบสั่งมาจัดตกแต่งบ้านให้แดงแดงแรงฤทธิ์รับทรัพย์กันเลย ด้วยน้องโคมประดับแบบนี้เพราะเขาบอกว่ายุคหน้าเป็นยุคก้าวหน้าบ้านต้องสีแดงๆจ้า เรามันสายมูอยู่แล้วจะไม่จัดได้ไง ส่วนใครสนใจเหมือนเราก็สามารถกดสั่งในตะกร้าได้นะคะ เราเอามาลงไว้ให้แล้ว โคมกระดาษที่ได้มาจะไม่ใช่แบบสำเร็จรูปนะคะ เรามาต้องเอามาต่อเอง แต่ก็ไม่ได้ยากแต่อย่างใด ดูตามที่เราทำให้จบคลิปเลย จะรู้ว่ามันง่ายมากๆ ตอนแรกก็แอบงงอยู่เหมือนกัน คิดว่าจะต่อไม่ได้ซะแล้ว แต่พอต่ออันแรกได้อันที่สองก็เร็วปรือเลยจ้า ไม่ถึง 5 นาทีเสร็จ ต่อแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงตามมาดูให้จบคลิปกันนะจ๊ะ โคมมีหลายแบบให้เลือกนะคะ เลือกได้ตามใจชอบเลย แต่ส่วนเราเลือกมา2แบบค่ะ แต่ว่าจะเก็บไว้ใช้แค่แบบเดียว เพราะอีกแบบคือใหญ่เวอร์วังอลังการมากก็เลยเอาให้บ้านแม่แฟนไปใช้สินแสบอกว่าปีนี้ต้องตกแต่งบ้านด้วยสีแดงเราก็นึกอะไรไม่ออก เพราะเห็นโคมจีนแดงๆบ้านคนอื่นก็เลยสวยดีจัดบ้างดีกว่า คือไม่ได้มีเชื้อสายจีนแต่อย่างใด แต่ก็คือชอบความแดงของโคมและตัวอักษรสีทองของจีนแบบนี้ ก็เลยจะมาตกแต่งบ้านด้วยสีแดงของโคมจีนนี้ตลอดปีไปเลย เฮงไม่เฮงไม่รู้ รู้แต่ว่าชอบสบายใจก็ทำไปใช่ไหม น้องราคาเบามาก แต่คุณภาพน้องไม่ก้องแก๊งนะคะ ต่อออกมาถือว่าสวยและดูดีเลย คุ้มค่ากับราคาและการใช้งานแน่นอน รับรองไม่เสียดายเงิน ใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศของบ้านใหม่ก็ลองนำโคมแดงไปประดับบ้านดูนะคะ เพื่อจะเพิ่มความสดชื่นให้บ้านและคนในครอบครัวขึ้นมา ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการสั่งซื้อและการติดตามคลิปนะคะ ใครที่ผ่านเข้ามาใหม่ก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ มีคลิปใหม่ๆที่มีประโยชน์กับเพื่อนๆมาเสนอทุกวัน